รับพร ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา โอปนะโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะ อภิวาทนาสี ลิสานิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังอายุโดภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสดาจะเมธาวีสุขังโสอธิอาจติ อายุนัตวาบรังวันนา สุขังจะปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติ ยะถายะตุปปัจจติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต